สวัสดีครับผู้ใหญ่ดำรงศักดิ์ครับวันนี้ก็จะนำสาระดีๆเกี่ยวกับการใส่ปุ๋ยให้ทุเรียนนะครับการใส่ปุ๋ยนะครับใส่ได้ทุกช่วง ทุกเวลาท่านมีตังซื้อปุ๋ยนะครับ การใส่ปุ๋ยที่เหมาะสมนะครับทำให้แตกยอดเร็ว นะครับ การใส่ปุ๋ยช่วงมันเป็นใบเพสลาดนี้นะครับ ระยะนี้ครับ เวลาเราใส่ปุ๋ยนะครับ ถามว่าทำไมต้องใส่ปุ๋ยระยะช่วงใบเพสลาดแต่ว่ายอดยังมียอดอ่อนก็เพราะว่าถ้าเราใส่ช่วงใบเพสลาดอยู่อย่างนี้นะครับ อีกประมาณ15วัน20วันใบนี้แก่ ก็จะได้กินปุ๋ยต่อเนื่องเลยนะครับเราไม่ต้องรอให้ใบแก่นะครับ ถ้ารอให้ใบแก่มันจะใช้เวลา อีกหลายวันอีกเป็น20วันนะครับ กว่าที่จะได้กินปุ๋ยเราใส่แล้วนะครับแต่ถ้าเราใส่ระยะนี้นะครับระยะใบช่วงใบเป็นสลัดนี้นะครับ อีก15วัน20วันพอดีนะครับ ได้กินปุ๋ยต่อเนื่องพอใบแก่ปุ๊บได้กินเลยนะครับอันนี้ยังเป็นเพสลาดอยู่นะครับ เพราะว่าปุ๋ยนะครับการใส่ต้นอายุ 20-30 ปีนะครับอย่าคิดว่าใส่แล้ว7วัน10วันจะได้กินจะออกยอดครับไม่จริงนะครับ ไม่ใช่ผักบุ้งนะครับไม่ใช่พืชล้มลุกใส่แล้ว 6-7 วันจะได้กินและออกยอด ใหม่ในใบเขียวครับแต่ทุเรียนนะครับใช้เวลานานครับต้น 20-30 ปีนะครับเพราะหลายหลายท่านบอกว่าใส่ปุ๋ยแล้ว7วัน10วัน ออกยอดทันทีเป็นไปไม่ได้นะครับนะฮะ การที่ใส่ปุ๋ยที่เหมาะสมกับที่ดีที่สุด จังหวะนะครับช่วงใบเป็นสลัด อีก20วันในนี้นะครับใบแก่ก็จะได้กินปุ๋ยต่อเนื่อง คือไม่ต้องรอช้านะครับไม่ต้องรอ ถ้าเรารอให้ใบแก่มันจะยืดเวลาออกไปอีกนิดนึงเวลาเราใส่กว่าจะได้กินปุ๋ยนะครับต้นใหญ่ๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูต้นใบแก่กันบ้าง ครับ ถ้าเรามาใส่ระยะใบแก่นี้นะครับอันนี้ใบกำลังแก่นะครับเห็นนะ พอใส่ปุ๊บนะครับต้องใช้เวลาอย่างน้อย15วันถึง20วัน กับกว่าจะได้กินปุ๋ยคือถ้าท่านใส่แล้วไม่รดน้ำต่อเนื่องนะครับมันก็ไม่ได้กินนะครับการใส่ปุ๋ยวันนี้นะครับรดน้ำวันนี้ละลาย พรุ่งนี้ไม่รดน้ำต่อหรือว่าไม่รดน้ำต่อไปมันก็ไม่ได้กินค้างอยู่ในดินนะครับ การที่เราใส่ปุ๋ยที่เหมาะสมใส่ปุ๋ยและรดน้ำให้ต่อเนื่อง เพื่อให้ปุ๋ยซึมละลายลงในดินนะครับ เห็นนะครับใบแก่ครับนี่คือระยะที่ เราใส่แล้วจะทำให้ ยืดเวลาการออกยอดช้าไปอย่างน้อย20วันนะครับ15-20วันแต่ถ้าเราใส่ช่วงใบเป็นสลัดนะครับ ใส่ปุ๊บพอใบแก่งี้มันออกยอดใหม่เลยนะครับ นี่คือ ใบแก่นะครับถ้าเรารีบเร่งทำยอดนะครับต้องใส่ช่วงเป็นใบเป็นสลัดนะครับแต่ถ้าไม่เร่งก็ไม่เป็นไรนะ รีบเร่ง ครับใส่ช่วงใบเป็นสลัด ใช้เวลา 15-20 วันนะครับแต่ท่านต้องรดน้ำให้สม่ำเสมอถ้าไม่รดน้ำเป็นเดือนก็ไม่ได้กินครับรดใส่ปุ๋ยวันนี้แล้วรดน้ำครั้งสองครั้งก็ไม่ได้กินนะครับเพราะโคนแห้งครับ จะได้กินทันทีนะครับถ้าเราใส่แล้วรดน้ำต่อเนื่องแต่ว่าถ้าเรามาใส่ช่วงใบแก่อย่างนี้นะครับใบแก่อย่างนี้เราต้องรอเวลา20วัน15-20วันหรือกว่านั้นนะครับ เลยทำให้การทำยอดเนี่ยล่าช้านะครับล่าช้าออกไปอีก พอสมควรที่เรารีบเร่งครับ การทำ นอกฤดูอย่างนี้นะครับเราต้องรีบเร่งทำยอดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ อันนี้ก็1500นะครับบวกกับ ปุ๋ยอินทรีย์เคมีนะครับคือ1500เนี่ยนะครับ จะ มีไนโตรเจนสูงทำให้ออกยอดเร็วนะครับแต่ว่า ข้อด้อยก็ ใส่ปุ๊บต้องรดน้ำปั๊บนะครับถ้าไว้ ไม่เกิน20นาทีก็จะละลายนะครับระเหยไปอากาศหมดนะครับการที่เราใส่ปุ๋ย สูตรตัวหน้า สูงๆครับอย่างเช่นยูเรียอย่างนี้นะครับนะ ใส่ปลายทรงพุ่มนะครับเราใส่ปลายทรงพุ่ม ปุ๋ย1500หรือว่าบวกกับสูตรเสมอก็ได้นะครับหรือว่า อินทรีย์เคมีนะครับ ใบกำลังแบบนี้นะครับกำลังดีนะครับการใส่ปุ๋ยนะฮะ จะดีมากนะครับ อีก15วัน20วันข้างหน้า ใบนี้แก่นะครับก็จะได้กินปุ๋ยต่อเนื่องออกยอดใหม่เร็วนะครับ1500มีแคลเซียมนะครับ1500นะครับแคลเซียมไนเตรตนะครับ ในไนโตรเจนสูงปุ๋ยนี้ใช้แล้วก็ต้อง รดน้ำเลยนะครับใส่ปุ๊บต้องรดน้ำปั๊บนะถ้าไว้นานครับมันจะระเหยเพื่ออากาศนะครับ